โอ้ ยายพาหลานไปไสน้อนี่ นี่ครับผม แก่ไปเสียครับนี่ สบายบ่ต้องยาก สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย โอ้ พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว พามาชมบรรยากาศมื้อนี้ สนามบอลพี่น้อง มาฮับลูกพี่น้อง สนามบอลอูเปียฮัลแลนด์ นี่พี่น้อง โอ้ รถหลายดิ เขามาแข่งบอลกันพี่น้อง สนั่นเลยครับ แข่งบอลกันสนั่นเลยครับวันนี้ บรรยากาศ เด็กน้อยบ่หนาวบ่นี่ ใส่กางเกงขาสั้นย่างเลาะพี่น้อง สนามบอลแดดดีเด้ครับมื้อนี้ แสดงว่าแข่งแล้วมั้งเด็กน้อยซุมนี้ โอ้ อัดกันไปเลยตัวนี้ ปกติเขาอัดกันหลายในบ่ได้พี่น้อง ตำรวจเห็นเขาก็ปรับเด้พี่น้อง อันนี้คือลักไก่ไปจักแล้ว นี่พี่น้อง นี่คือสนามบอลที่เขาเนี่ย โอ้ สนามบอลอันนี้ก็จะแบบว่าเกตให้เรียบด้วยครับนี่ บ่แม่นบอลดอก นี่ฮอกกี้พี่น้อง <laughs> บ่ผิดครับผม นี่ อันนี้เป็นสนามฮอกกี้ครับ นี่ครับ มีโกลเนี่ย นี่ครับผม มีโกลแล้วก็นี่ครับ เรียบเล่นฮอกกี้กันพี่น้อง โอ้ มันเอาแบบสวยงามครับ มาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งครับ บรรยากาศสวยๆงามพี่น้องเอ้ย นี่ ขึ้นเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันเนาะ บรรยากาศ วิวเมืองน้ำแข็งครับ น้ำแข็งอ่อยต่อยพี่น้อง ใส่แว่นตาเท่ๆแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ นี่แดดเด้ ปกติบ่ค่อยได้ใส่ดอก มืดครึ้มๆครับผม โอ้ เขาเจ้าพาลูกเขาเจ้ามาเลยนี่ครับ ไถสกีขึ้นไปเทิงแล้วนี่ นี่พี่น้อง เด็กน้อย เด็กแดงเขาเจ้าก็เล่นได้เด้อครับนี่ เมืองนี้ เล่นมาเสร็จแล้วพี่น้อง ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวท่านมัวได้ไปพุ้นละ จักรยานพร้อมตัวนี้ โอ้ ลมอยู่ที่พี่น้องนี่ แดดดีก็ได้ นี่เด้อครับ เดี๋ยวจะใส่เกิบให้ลูกเพิ่น เจ้าก็สิพากันไปพุ้นละครับ เทิงๆพุ้นละ ในป่าพุ้นละ เดี๋ยวพี่น้องจะไปแนวใด นี่แม่กับลูกเพิ่น นี่นะครับ ทางในเป็นสนามบอลเด้พี่น้องทางในนี่ แดดดี หน้าร้อนเป็นสนามหญ้าพู้น แต่ช่วงนี้ก็ นี่ไปก่อนครับผม ครับ แดดร่มไม่ตก แดดร่มลมหนาว นี่เขาจะพาดูเขาจะ มี กระเป๋าพร้อมหมดแล้วพี่น้องเอ้ย สิถ่ายใกล้เขาเจ้าหลายเขาเจ้าสิปล่อยเอา <laughs> โอ้ทางพู้นก็มีเขาเจ้าเล่นทางเทิงพู้นเด้พี่น้องนี่ไปเบิ่ง ต้องพาไปใส่แข่งบอลดาวบ่นี่ มารับลูกชายครับวันนี้ เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้อง เมืองไทย ครับ เอาเลยพี่น้อง พากัน เรื่องไหนครับ อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นโรงเรียนม.3นะครับผม บ้านเพิ่นเอิ้นป.9ครับผม บ้านเรา ม.3ใส่แข่งกัน พากันมา โอ้นี่แนวหัดเด็กน้อย เท่เลยเด้อพี่น้องเด้อบางทีล่ะ มีสกีพร้อมแล้วนี่ เอ๊ะ นี่ครับ เอาเด็กน้อยใส่เข้าไปในหั้นแล้วก็เอาลูกเพิ่นเข้าไป เป็นสกีเลยครับ ออกกำลังกายไปในตัว สกีครับผมแล้ว โอ้ นี่ครับเข้าไปนี่เป็นสนามบอลเด้อนี่พี่น้อง จักรยานผู้ใดเนาะนี่ โอ้นี่ได้ลูกชายแข่งบอลอยู่เด้อนี่ มีของขายพร้อมตัวนั้น นี่นะครับลูกชายผมนี่ครับผม อุ้ยนี่นะครับใส่สิแล้วแล้วมั้งนี่ นะครับผม เปลี่ยนเสื้อผ้าพอดีเสร็จแล้วอยู่สนามบอลข้างในนี่ โอ้ใส่นี่ก็มืดแล้วเนาะต้องถอดออกครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ขี้มูกก็แตกเพราะขี้มูกพี่น้องเอ้ย มันก็จะมีอันกาแฟขายพร้อมนี่ครับนี่ครับเด็กน้อย นี่ครับผมมีกาแฟมีหยังขายพร้อมนี่ครับผู้ใดซื้อกาแฟกินก็ซื้อข้างใน ที่ผมกินมาแล้วครับผม นี่นะครับสงสัยแข่งแล้วล่ะมั้งบ่เห็นแข่งเนาะพี่น้อง พี่ให้น้องชมดูครับ เครื่องดังบ่จักนี่ขึ้นมา นี่ครับผม ผู้ปกครองก็สิมาท่านี่ครับผม นี่ครับผม แข่งกับทีมใดเนาะนี่เสื้อแดงนี่ อันนี้ สงสัยซุมเพิ่นขายยาบ่จักนี่พี่น้อง ครับผม โอ้ยายพาหลานไปไสน้อนี่ นี่ครับผมแก่ไปแล้วครับนี่ สบายบ่ต้องย่างยากครับผมนี่ ไปเลยครับ โอ้สุกหนาวเสียเนาะนี่ นี่ ไปแล้วครับ ลมครับผมนี่แหละครับอ๋อเริ่มเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับผม เริ่มลงสนามแล้วครับ เข้าคนเลยพี่น้อง นี่ครับผม เริ่มลงสนามแล้วอันนี้ตั้งไปซ้อมนี่ครับผม มาแล้วครับโอ้โห ลูกชายผมไปไสนั่น บ่ทันลงบ่นี่ พี่ต้องคนพี่น้อง โอ้เข้าแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดแล้วครับ เช็คประตูด้วยนี่ เชียร์กระดิ่งแล้วครับ นี่ครับผม แข่งบอล9คนครับ แข่งกับทีม ลูกชายผมนี่เสื้อขาวเด้อพี่น้องชื่ออูเป้ว่าซั่น ทีมเสื้อแดงนี่ชื่อหยังบุนี่บ่จักกับเพิ่นพี่น้อง นี่ครับผม ไปแล้วครับ9คนครับบอล นี่ครับผม โอ้แสดงว่าแข่งแล้วละมั้งนี่ครับ ลูกชายผมแข่งแล้วละมั้งนี่ผมว่ามีแต่ทีมอันนี้หมู่ลูกเตะครับผม นี่ครับผม อยู่ข้างนอกก็หนาวแล้วเตะบ่ได้แล้วต้องข้างในก็หนาวด้วยครับพี่น้อง มันธรรมดาเด้อครับ หนาวนี่ปากสั่นเลยครับนี่ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมในสนาม ครับ พากัน นี่แหละครับน้ำหนาวก็เตะแน่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยข้างนอกเตะบ่ได้แล้วครับหิมะเอเหล่เนาะหน้าร้อนจั่งสิได้ไปเตะครับผมข้างนอก <coughs> ครับผม ทางนี้ก็วอร์มแล้วครับผม ทางโน้นก็วอร์มสนามครับ ทางนี้ก็มีครับ มาอีกแล้วครับ อุ๊บ ตอนนี้นะครับผมเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมเช่นเก่าเหมือนเดิมครับสวัสดีและสวัสดีครับผม